สวัสดีครับผมพบกับช่องลุงเดียนะครับทีมน้องบ้านน้องอุ๋งอิงนะครับผม โอ้ยโวยวายเนี่ยพอลุงมาครับผม พอแต่มาฮอด เสือโดออกไปตอนรับครับผม
เดี๋ยวรับยังวันนี้มาตาม ยังในตู้นี่ครับ
เป็นยังไงมาอยู่ผู้เดียวสวัสดีครับ
เว้ยมาหลายคนนะ
บ่ตามไปอุบลบ่ อะ
รถเราต้องมา
บ่
เย็น รถตู้เราอะไรหรอแบบ ครับเย็นเรา
มอเตอร์ไซค์เหรอเนาะ
เออที่หามอไซค์มีอยู่ได้ล่ะ
มอเตอร์ไซค์มือสองอ่ะ
สองสูบมีอยู่
มอเตอร์ไซค์มือสองไอ้เวฟเก่าๆก็ได้
นี่
คันละซ้ำหาหกพันนี่สินะ
นี่ยังมอไซค์
งาม
ผู้ชายไหม สามร้อยห้าสิบซีซีไหม
ๆมันเราสิขี่ได้บ่ล่ะ
ฮิตฮิตนั่นเนี่ย
เราขี่บ่ได้
มันมีทางน้ำมันมันกับคำพุ่งใช่ป่ะ
นั่นแล้วมันสิคำพุ่ง
มันต้องขี่รถผู้ชายครับรุ่น
ต้องผ่าต้องตัดคักทางน้ำมันออก
เออเปิดไฟเนี่ยคือเมือดเนี่ย
แม่งมันไหล
ฮะ
แม่งมันเจาะ
นี่เปิดเนี้ยตัวเข้า เอ้ มากินเขาไหมเอ้ามาหัว
โดยบ่ห่างเลย
นี่ยังกินเนี่ย
บ่มีนี่ต้องไปตลาดเด้
นี่คือก๋วยเปล่า
สิกินหยังล่ะสินี่กินกับเขาในตู้หลายอยู่
มาขอดใครยิ่ง
บ่บอกเนาะว่าสิมา
สิไม่บอกผู้ใดเขาเสีย
จังไดจังทะลุมิติมาแนวนี้
อย่างเงี้ยหูน้อยกับร้อยมากครับ เดี๋ยวจะลงยูทูบไปเงี้ยที่หู
ทะลุมิติมาพี่น้อง เห็นแต่อัพไอ้อยู่บ้านแม่
นอกจากคือหัวไปบัง
ไปสั่งภาพอยู่บ้านแม่
ไปเหยียบแม่ครับ
ไปสั่งภาพไว้พี่น้องสองสามคลิปกูได้ไปหัน
ไปเหยียบแม่เหยียบพ่อใหญ่ไปเบิ่งรถน้ำ
อืมกี่โมงอ่ะ
กี่ร้อยคุณจะบอกบอกไป
เนี่ย
สิเฮ็ดบ่หรือว่า
คนนะ
สี่ร้อยไปไหนบ่บอกไปน่ะ
ไปล้างห่างแล้วเนาะ เดี๋ยวจะบอกไปเด้ อย่าบอกไปเด้เดี๋ยวไปเบิ่งหมอลำ
จะกลับรถไปใส่
เดี๋ยวเมียสิหู ยังกว่าครับ
อย่าเพิ่งดับไฟรถแห่งประทายเนี่ยจะคลิป
โอ้เว้ยมาเทียนี่บ่ธรรมดาเด้บ่าวทุน
ไหน
ไว้ตรวจสอบบางทีมีหยังเปลี่ยนแปลง อืม พี่พี่มาพี่มาพี่ยับไฟมาฟัง เอาไว้ไล่รถตู้เลยครับว่า นี่ไล่พวกอีกแล้วนี่
ไล่พระเอกท่านบ่
เว้ยมาโหลดด้วยคิดด้วยเปรียบ
ไป ร้อยเจ็ดร้อยแปดแล้วนะ
เบิงเบิงเบิง
หม้อน้ำเทอร์โบ
เครื่องหยังเครื่องรุ่นใดเบิงเบิง
เอ้ยเกิดแม่นสูบซานี่คือสิข้าวเดียว
คอมมันเร็ว
ผมมันเร็วนะครับ
ดีฟูดี
อ่า
อืม
วันนี้กันเนาะขั้นขาวๆพอชิตา
สองพันห้าป่ะ
มันฉีเหยียบว่า
สอง
สองร้อยไว้เยอะ
ไป
มันใส่พระเอกว่าโดดเลี้ยวอะไรเราบ่ทัน
อ่า ไล่รถพ่อเอกบ่ทันเพิ่นว่า
วางเครื่องใหม่
ว่าเครื่องไม่เลย
นี่
เห็นจังซี่นี่บ่แม่นอันนี้ได้พี่น้อง
รีบแบบพร้อมอย่างดี
อ่า แล่นแช่ขวาตลอด
ไม่บ่เบิ่งของแม่เขา เจ็ดละร้อยห้าร้อยหก
แล่นซ้ายบ่ได้ครับแล่นซ้ายต้องมันมันสิได้ออกขวาดูนะต้องแล่นขวาตลอด
งาน ได้ควายอย่างเดียวครับ
อ่าแช่ขวาอย่างเดียวครับรถคันนี้
ปัจจัยทางหลวง แม่ก็บอกอยู่ในเขาเอกสารตำรวจยังก็ส่งมาให้อยู่บ้านแล้ววะ ว่าคันไปเสียแล้ววะ นี่สิจับอยู่ใส่อีกวะ
มามีมีมีหยังมาจากฉบับฉบับเขาสิส่งมาไว้บ้าน
เปิดไฟกระพริบอยู่บนรถเจ้ามีบ่มีไฟกระพริบบ่
ฮะ เขาเรียกไฟเลี้ยวไฟ
ใส่ใส่
ความมาไฟทุกเสือน
ใส่เปิดมึง
เฮ้ยมีมันเสียเลี้ยวเลยบนว่าตัวว่าคือ
ไฟกับพริบ เอาเปิดไฟกับพริบให้ปะนางเนี่ย
อ๋อนี่ครับเขาเรียกไฟกับพริบ
เปิดไฟกระพริบ
เออ
อ๋อ
เขาเรียกไฟสัญญาณจะเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวา
โอ
เออ้ ไฟกับพริบไปเห็นแต่ไอ้มีโปรเทคแล้วไฟกับพริบ
ไฟกระพริบ
เฮ้ยไฟเลี้ยวโอ้ยบอกมาถึงเนี่ยไฟกับพริบเป็นวะ ก็ว่าบ่ได้ติดตั้งระบบเทคนะ
เออ
พลาด
กำลังว่าสิเต้นพวกหนึ่งว่าว่าพ่อลุงสิเปิดไฟกับพริบให้ใส่สิเปิดเพลงใส่นะ
เนี่ยไปน้ำข่อยวะเนี่ย
นะ
เจ้าสิไปน้ำข่อยวะ
โอ้ยพูดเอิ้นเว้าอีสานนั่น
โอ้
ไอ้บริษัทโทรเอิญบ่
ไปที่ว่าได้เฮ็ดเปลี่ยนโซกอีกวะแล้วไปเที่ยวนางข่อยเปลี่ยนโซกไม่ได้ข้างหน้า
เปลี่ยนโศกแล้วนะ
เปลี่ยนทางซ้ายทางเดียว
ว่า มันมีโชคอยู่หลังห้องนะเอาเสริมไปแล้วก็ไปหาเรา
นะ
เราอีสาน
ขวัญห่วงไว้ก่อนวะ
เออ เรา พออาชิตาบ่ได้เอารถไปเราก็เลยบ่ได้ไปน้ำเขา
อืมไว้เดี๋ยว
บายเดียนะคะ
คุยกับคุยกับเราอยู่ผมมาอ่านไม่รับได้อยู่แต่ว่ามื้อนี้คอยให้นั่งถ่ายเดี๋ยวเพราะว่าผมว่า เรา
เอาเอาเอา
เราก็ว่าโอเคอยู่ได้ล่ะ
เอาโซ่ล็อกไว้แมันบ่
ไอ้เบ้าอีสานนั่งข้างหลัง
นี่นี่
บอไม่เอิ้นดีล่ะแล้วก็ให้เพื่อนซื้อกับข้าวมาสักสองสามอย่างอีหลีเลย
นั่งนั่งท้ายแล้วเอาโซ่ล็อก
ฮะ
กับข้าวกินข้าวเลยวะเห็นว่าจะกินข้าว
พี่ซื้อมายัง
นี่ไอ้เพื่อนเข้ามามาแล้วก็หิ้วข้าวมาสักสองอย่าง
เอาแล้วขี่มอไซค์เข้ามาบ่
เออไอเอามาใส่เราใส่
ใช่แล้วยี่มอไซค์
เออมอเตอร์ไซค์เพื่อนมีอยู่
เอาเพิ่นถ่าเพิ่นอยู่ไว้อยู่กับเพิ่นถ่ายพุ่นยังแล้วขี่มาอย่าง
บอกว่าถ้าพอลุงอยากกินข้าววะให้
จะกินข้าวไง
โอ้ไม่ไม่ไม่
ซื้อกับข้าวเข้ามา
บ่
เสียเวลา
อ่าไปแวะไปแวะครับเอาเราอยู่พุ่นก็ได้
เรา มีอะไรเราเรียนกินเรา
อ๋อมันมันก็เล็มจริง <laughs> เพราะมันไม่มีอะไร
เอามีเวลาเขาหนึ่ง
โอ้ย
บ่
เว้ยโมเมนเขียนซองมาใหม่
อ๋อมันมีต้มยำขาหมูเลย ข้าวเหนียวมันเข้ากันบ่
ตอนนี้ก็ต้องอุ่นไหม
อืม
เดี๋ยวหุงข้าวแป๊บนึงจะบ่ต้องเฝ้า
เฮ้ยที่อุ่นเฮีย แจ้งอยู่วัดอยู่เคยอุ่นเลย
นี่ข้าวเหนียวบ่
โอ้ยมันมันปั่นบ่ได้
ใส่ของแหงได้ได้อยู่วัด
แต่สั่งกับเศร้าเศร้าใส่จานน่ะโซตลด
ข้าวแห้งเลยนี่ เออแต่ขาหมูมันมีอยู่หม้อนะ
โอ้ย ถึงมันจะแข็งเดี๋ยวมันก็สุก
บ่
เนี่ยกินเขาก็บักแตงโม
ปั่นบ่ได้
เอามันปั่นบ่ได้มันปั่นไปครับบ่ได้เลย
มา
ปั่นไปครับมือจำจำลงนี่มันสิแตกออกเลยนะ
เขาก็โซดาคือเขาเจ้าเนาะ
เอาเอาเอาเศร้าเศร้าใส่ใส่จานแล้วก็ส่วนสดเอา
นี่บ่นี่บ่
อ๋อนี่มันมี
เว้ยเขาแห้งวะนี่
เจ้าของบ้าน
บ่อันนั้นน่ะนะ
นี่เด้
ปั่นบ่ได้
อุ่นเนี่ย
ปะนางโบอุ่นปะนางโบอุ่น
เราจะไม่อุ่นข้าว
เว้ยปั่นไว้มันผู
อืมอืม
จำแก้วก็บ่ได้เอ้ยคูใส่
นี่ก็บักแตงโม
คูใส่ถ้วยเลย
เราจะไม่มีการอุ่นข้าวเย็นนะ
บ่มีแนวกินครับกินเขากับแตงโมเนี่ย
มีมีแนวกาหมูกับไอ้ไอ้นั่นแกงผักหวาน
เพราะว่า ตอนแรกตอนเย็นบ่ค่อยมีคนกินข้าว
อื
ก็เลยบ่อุ่น
ม
ไม่ค่อยมีใครกินข้าวกันนะคะ
ไม่เขาจงขนมเค้กไว้อยู่เลย
จนเบาอีสานอยู่บ่ได้ละคนบ่กินข้าว
ขนมเค้กตั้งแต่พออาชิตะมันเกิดพออาชิตะเลยสามมื้อ
บ้า
แซ่
อีสาน
เหนื่อยเหรอ
เย็นก็บ่ได้แซ่
บ้าอีสานเราอยู่บ่ได้ละคนบ่กินข้าว
ก็ไป ให้ปลากิน
ไปอีสานไปหาหลีไผ่อยู่พายุ
คนนี้บ่กินข้าวแลง
ไปหาไปไปหาหลีไผ่อยู่บนไปหากินเองนะอยู่นี่
กินเขาก็บักแตงโมเนี่ย
อยู่นี่อยู่นี่อยู่นี่ก็ได้หากินเอง
ว่า ไอ้แกงนี่เสียป่ะ แกง ผักหวานน่ะ แกงเห็ดผักหวานปลาทูมันมีอยู่ อุ่น
แกงใส่ใบ
ผักหวาน
เว้ยเขาทำมาเจเว่นเนาะ ส่วนปลาตะเพียนมาถอดกวบเนาะ
แม่นอยู่สิไปหาซื้อแหมาไว้อยู่
กินบักแตงโมเนี่ยกินเขาบักแตงโมเดี๋ยวพ่อลูก
กินข้าวกับบักแตงโมที่น่ะ
นั่งกินตามพื้น
โดกินเป็นบ่โด เอาเอาหมกโลยังกินได้เอา
อืม
กินเข้าไปหำค่ายวะ
โอ้หักทุกคน
โอ้
โอ้ยมานี่ต้องกินจังไดนะ ทุกคน
บ่คันบ่คันกินข้าวเที่ยงนะ
บักบักโดดีใจแฮง
เฝ้า
มันมีต้มยำกาหมู
นี่เด้เปิดไฟ
เอาไปหรอวะ
ก็คือกับขวดทั่ว
ไฟกับพริบไฟกับพริบ
เขามาให้ยังเจ้าว่าว่างแท้ขายตัวเลย บ่ฮัก เป็นถุงเป็นถุง ตัวเจ้าหันนี่
เอากับผมให้ปล่อยลง
ปวดหัวแฮะ ว่า
รองทองไปนะครับ
ต้องรอ นะครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวไปดูดีๆไป
ไม่ใช่ผมต้อง
ดี <laughs> นอนแล้วเออเอาเอานอนเหนื่อย กินแล้วเรียบร้อยนะครับนอนแล้ว ต้องเอาถ้วยข้าวออกกับผมบอกว่าเขาเล่นบอกว่าเล่นตั้งเสียงดังครับ บอกก่อน เอากับผมสำหรับคลิปนี้แค่นี้นะครับผม เดี๋ยวพอรุงตานข้าวจานได้เสร็จนะครับผมก็รองทองนะครับเดี๋ยวก็ตามน้องอุ๋งอิงไปที่นู่นนะครับนาเยี่ยอุบลนะครับร้อยกว่าโล อาจจะ ไม่รู้ไปรับบาวิชานไปเป็นเพื่อนกันไม่ครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้านะครับผม พอรุงทะลุมิติ มาแบบไม่ตั้งตัว <laughs> กินกากับแตงโม อ่าครับผม สวัสดีครับ